LUCK นะคะก็คือแบรนด์ผ้าเช็ดตัวค่ะ ซึ่งเราเนี่ย positioning ตัวเองนะคะ เป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์ pain point ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับคนที่ใช้ผ้าเช็ดตัวแล้วมีปัญหาอะไรเนี่ยค่ะ เราพยายามที่จะออกแบบสินค้าต่างๆมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าค่ะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ LUCK นะคะ จริงๆเกิดจากพี่น้องสามคนค่ะ เราเป็นพี่น้องสามคนที่ทำธุรกิจอะไหล่รถยนต์ต่อจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะ มันมีความแมนมากเลยในการทำอะไหล่รถยนต์ เราก็เลยตัดสินใจว่าเรามาทำโปรเจกต์เล็กๆกันดีกว่าไหม มันก็จะเป็นโปรเจกต์ของสินค้าที่มีความใกล้ตัวมากขึ้น แล้วก็เริ่มจากตลาดผ้าขนหนูเป็น product แรกค่ะ สิ่งที่คนทั่วไปชอบละเลยกับการใช้ผ้าขนหนูนะคะ ก็คือ ล่าสุดซื้อไปวันไหนนะ ใช้ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมไม่เปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย เท่าที่เคยเจอมานะคะ หรือบางคนแบบว่า เออใช้ไปแล้วอีกสามวันยังไม่ซัก ใช้ต่อเพราะว่าไม่สกปรก อันนี้คือสิ่งที่แบบลูกค้าอาจจะยังไม่รู้ว่าการกระทำแบบนี้มันคือการละเลยการใช้ผ้าขนหนู จาก pain point ที่มันเกิดขึ้น เราก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยเราทำอะไรกับมันได้บ้าง เราก็เลยทำโปรเจกต์กับทาง Textile Engineer ค่ะ ในเรื่องของการ develop IntelliTime ขึ้นมา ซึ่งเทคโนโลยี IntelliTime เนี่ยมันเหมือนเป็น indicator คอยบ่งบอกให้กับผู้ใช้ได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนผ้าขนหนูผืนใหม่แล้วนะ มันจะเป็นแถบป้ายที่ติดอยู่กับตัวสินค้าของ LUCK เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เองเราจะมีแถบสีสองสีด้วยกัน จะเป็นสีอ่อนกับสีเข้ม เราก็คือสามารถใช้ผ้าขนหนูได้ตามปกติเลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเราก็คอยสังเกตได้ว่า เอ๊ะ แถบสีที่มันเข้มกว่า มันค่อยๆ turn เปลี่ยนเป็นสีอ่อนแล้วหรือยัง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่แถบสีเข้มมันถูกเปลี่ยนเป็นสีอ่อน นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นการบอกว่าถึงเวลาที่ควรจะเปลี่ยนผ้าหรือว่าสินค้าเป็นผืนใหม่แล้วนะคะ เรื่องวัสดุของผ้าขนหนูนะคะ เราเอา pain point ของลูกค้ามาก่อนว่าในการใช้ผ้าขนหนูเนี้ยเรามี pain point อะไรบ้าง บางคนก็จะแบบชอบแบบซับน้ำเยอะๆ ชอบแบบไม่หนัก เออเป็นภูมิแพ้แพ้ฝุ่น หรือว่าบางคนชอบพกไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในตัวผ้าขนหนูของเรามีทั้งสี่ edition ด้วยกัน ก็จะมีทั้งหมด สี่ texture โดยที่แต่ละ texture ก็จะมีวัตถุดิบที่ต่างกันนะคะ อย่างเช่นเป็นแบบ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอย่างบาง edition เนี่ยก็จะเป็นโพลีเอสเตอร์ผสมอะไรเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับ การใช้งานของลูกค้านั้นๆด้วย เราทำการตลาดของ LUCK ยังไงอ่ะจริงๆเราอ่ะขายสินค้าของ LUCK อ่ะผ่านทางออนไลน์ล้วนๆเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายที่จะทำให้คนซื้อผ้าขนหนูโดยไม่ได้จับเนื้อผ้า เราก็เลยพยายามดูว่ากับความเป็นออนไลน์เนี้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ในทุกๆ customer journey ที่มันเกิดขึ้น เราก็ดูว่ามันมีกี่ touch point ที่เราจะสามารถสามารถ impress เขาได้บ้าง หรือว่าสามารถทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ออนไลน์มันก็ซื้อผ้าขนหนูได้นะ อันนั้นนะก็คือ challenge อย่างหนึ่งค่ะ ในการทำตลาดของผ้าขนหนู ตอนนี้นะคะ LUCK มีสินค้าหลักๆเลยก็จะมีผ้าขนหนู มีชุดคลุมอาบน้ำ มีผ้าคลุมผมแห้งไว มีรองเท้าใส่ในบ้านนะคะ แล้วก็มีชุดเด็กค่ะ เหมือนเป็นชุดนอนเด็กที่สามารถพกพาไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วย แล้วก็มีชุด gift set ต่างๆ เช่นชุด gift set แบบเป็นของเยี่ยมคลอด gift set พวกงานแต่งงานงานหมั้นเป็นของรับไหว้อย่างเงี้ยค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีบริการปักชื่อลงบนสินค้าต่างๆด้วย กิ๊กคิดว่าในตลาดผ้าเช็ดตัวมันก็โตอยู่เรื่อยๆแหละค่ะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้สินค้าของเราอ่ะมันสามารถต่อยอดจากความเป็นผ้าเช็ดตัวไปได้มาก เพราะว่าถ้าให้พูดตามตรงอ่ะผ้าเช็ดตัวมันไม่เหมือนเสื้อผ้าที่เราสามารถใส่แล้วเราเปลี่ยนได้ทุกวันณตอนนี้นะคะของตัว LUCK เองเนี่ยเราเห็นว่าจริงๆเราสามารถต่อยอดในกลุ่มที่เป็น บี ทู บี ได้ด้วยเทคโนโลยี IntelliTime นี้ อย่างเช่นกลุ่มธุรกิจที่ทำชุดชั้นในหรือว่ากางเกงชั้นในอะไรเงี้ยค่ะสามารถติดแท็กของ IntelliTime ขึ้นไปได้เพื่อ add value ให้กับสินค้าของเขา สำหรับใครนะคะที่อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือใจค่ะคือเวลาเราคิดอะไรออกคิดว่าทำไปก่อนเลย หมายถึงว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเสี่ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำสักทีอ่ะเราก็จะไม่รู้ แต่สิ่งสำคัญหลังจากนั้นคือพอเราลงมือทำไปแล้วเรามักจะเจอปัญหา เราต้องไม่ย่อท้อต่อความลำบากนั้นนะคะ เราก็แค่แบบต้องเซตว่าโอเค เราก็ต้องแก้ไขต่างๆ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ